พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ 44 ที่สำนักงานมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2546
กามาวจระจิตต่ำที่สุด แล้วเราจะสามารถขึ้นไปถึงจิตอื่นได้ไหมคะ ต่ำสุดคืออันนี้ค่ะ แต่สูงกว่านี้มี คือจิตที่ไม่ติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพราะเห็นโทษ เพราะฉะนั้นจึงอบรมเจริญความสงบซึ่งต้องเป็นกุศล ไม่ใช่เป็นไปด้วยโลภะด้วยความจดจ้องให้สมาธิมั่นคง ไม่ใช่เลยนะคะ แต่ต้องประกอบด้วยปัญญาที่สามารถจะรู้ขณะจิตที่ต่าง ว่าขณะใดเป็นกุศล ขณะใดเป็นอกุศล ซึ่งการที่จะให้จิตมั่นคงในความสงบ จนกระทั่งลักษณะของสมาธิปรากฏเป็นขั้นอุปจาระก่อน แล้วก็ถึงขั้นอัปปนา ซึ่งใช้คำว่าฌานจิต เรียกว่าฌานจิตเนี่ยนะคะ และขณะนั้นจึงเป็นรูปาวจระจิต เป็นจิตอีกระดับหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นไม่ใช่เห็นอย่างนี้ ไม่ใช่ได้ยินอย่างนี้ ไม่ใช่ได้กลิ่น ไม่ใช่ลิ้มรส ไม่ใช่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ไม่ใช่คิดนึกอย่างที่เราคิดนึกทุกวันนะคะ แต่ขณะนั้นเป็นจิตที่มั่นคง แนบแน่นในกุศล สำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็เป็นกิริยาจิต นี่ก็แสดงเห็นว่าระดับของจิตแม้จะไม่ปรากฏ แต่บุคคลที่ถึงระดับนั้นมี อานิสงส์หรือผลก็คือว่าถ้าเป็นผลของรูปาวจระจิตนะคะ ไม่เกิดในภูมิมนุษย์ ไม่เกิดในสวรรค์6ชั้น แต่เกิดในพรหมโลก พรหมโลกนี่ก็สูงขึ้นไปจากเทวโลก เพราะว่าเทวโลกนี้ก็เป็นผลของกุศลขั้นกามาวจระเป็นไปในทานในศีลนะคะ แต่ถ้าเป็นผลของรูปาวจระจิต ก็จะเกิดในพรหมโลก และสูงกว่านั้นอีกก็คืออรูปพรหมภูมิ ซึ่งเราคงไม่ต้องกล่าวถึงแต่ให้ทราบว่ามี และเพื่อเราจะได้ไม่คิดว่าใครก็ถึงง่ายๆนะคะ ใครบอกว่าคนนั้นได้ฌาน แล้วเราเชื่อไหมคะ ถ้าเขาไม่ได้แสดงเหตุผลว่าอบรมเจริญอย่างไร จึงบอกว่าฌาน หรือว่าเป็นฌานจิต เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้คำ แต่ว่าไม่ตรงกับความเป็นจริง เช่นใช้คำว่าฌาน หรืออุปจารสมาธิ หรืออัปปนาสมาธิ ไม่ตรงตามความเป็นจริง คิดเองเข้าใจเองว่าขณะนั้นน่ะเป็นฌานจิต เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะจะทำให้เราเข้าใจในเหตุผลและในหนทาง แม้ว่าฌานจิตไม่เกิด แต่ก็จะรู้ว่าความสงบที่เกิดกับกุศลจิตเพิ่มขึ้นขณะไหนเมื่อไรอย่างไร ด้วยสติสัมปชัญญะนะคะ แต่ก็ต้องเป็นผู้ที่ตรงว่าขณะนั้นก็ไม่ใช่ฌานจิต เพราะฉะนั้นก็จะมีการเข้าใจถูกในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจริงนะคะ เรื่องของโลภะเนี่ยค่ะก็เป็นสภาพจิตซึ่งมีเป็นปกติจนยากที่จะรู้ได้ แม้ในขณะนี้เอง ที่กำลังนั่งอยู่ที่นี่นะคะ เราก็เรียนเรื่องธรรมะเรื่องชาติของจิตเรื่องกุศลอกุศลและเรื่องโลภะด้วยแต่แม้อย่างนั้นเนี่ยค่ะถ้าขณะนั้นสติสัมปชัญญะไม่เกิดจะไม่มีการเข้าใจลักษณะของสภาพจิตขณะนั้นเลยว่าจิตขณะนั้นนะคะเป็นอย่างไร เพราะเหตุว่าการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะเราศึกษามาก แต่ว่าการศึกษามากทั้งเรื่องจิตเจตสิกรูปเนี่ยนะคะเพื่อจุดประสงค์ให้เข้าใจจิตและเจตสิกและรูปที่กำลังมีอยู่แต่ละขณะตามความเป็นจริง และเวลาที่กุศลเกิดขึ้นสลับจะรู้ไหมคะว่าตรงไหนเป็นกุศลและก็ตรงไหนเป็นโลภะ ขอยกตัวอย่างดอกไม้ที่บูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยค่ะ พอเห็นแล้วเนี่ยจิตเป็นอะไร แค่นี้ก็ต้องใช้ความไตร่ตรองนะคะแต่ว่าไม่ใช่จะรู้ลักษณะของจิตในขณะนั้น ถ้าเห็นดอกไม้สวยเนี่ย ขณะนั้นเป็นอะไรคะ ตอบได้นะคะน่าจะเป็นกุศลบ้างได้ไหมเห็นไหมคะ ยากเป็นได้แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นบ่อยและว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นได้โดยง่ายแต่ขณะที่ระลึกถึงการที่จะได้บูชาพระรัตนตรัยขณะนั้นจิตที่เลื่อมใสผ่องใสเนี่ยค่ะก็เป็นกุศลจิตแต่ขณะนั้นก็ยังมีเห็นดอกไม้สวยที่สลับอยู่ เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยทำให้เป็นผู้ที่ตรงนะคะที่จะรู้ว่าเราศึกษาสิ่งที่มีจริงๆเพื่อให้รู้ความจริงที่มีอยู่จริงๆจนกว่าจะประจักษ์แจ้ง แต่ถึงจะพูดอย่างนี้นะคะก็คงจะไม่มีใครที่จะสามารถแยกขณะที่เป็นโลภะมูลจิตกับขณะที่เป็นกุศลจิตถ้าสติสัมปชัญญะไม่เกิด และเมื่อสติสัมปชัญญะเกิดแล้วนะคะไม่ใช่รู้ได้ทันทีค่ะต้องรู้ลักษณะที่ไม่ใช่เรา เมื่อเพิ่มความรู้ว่าลักษณะนั้นเป็นสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมหรือรูปธรรมเพิ่มขึ้นจะไม่สนใจเลยว่าขณะนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เพราะเหตุว่าเร็วมากแทนที่เราจะไปขณะที่กำลังรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนะคะแล้วจะไปคิดว่าขณะนั้นอกุศลหรืออกุศลกับขณะนั้นเข้าใจว่าเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งสิ่งนั้นก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าสภาพธรรมะเป็นอย่างนั้นแต่ความรู้ของเราเนี่ยค่ะต้องตามลำดับจริงๆลำดับแรกคือรู้ว่าเป็นธรรมะคือสิ่งที่มีจริงโดยสติระลึกจึงรู้ว่าขณะนั้นมีจริงๆแล้วก็เข้าใจในลักษณะที่เป็นนามธรรม กับรูปธรรมซึ่งดับไปเร็วมากเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจที่จะไปพยายามรู้ว่าเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญาเป็นอสังขาริกมีกำลังหรือไม่มีกำลังนะคะเพราะความที่เรารู้ว่าเป็นนามธรรมเนี่ยค่ะจะทำให้เราสามารถระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่เกิดต่อ จนกระทั่งคลายการยึดถือว่าเป็นเราได้
อาจารย์คะสรุปตัวแรกเนี่ยที่เราควรจะละก็คือ ให้รู้สึกตัวจริงของสภาพธรรมะ ซึ่งไม่ใช่เรา
การศึกษาธรรมะทั้งหมดเพื่อเข้าใจสภาพธรรมะที่มีจริงๆเรียนเรื่องจิตก็เพื่อเข้าใจจิตในขณะนี้ด้วยสติสัมปชัญญะเรียนเรื่องเจตสิกก็มีเจตสิกในขณะนี้ที่ควรจะต้องระลึกรู้เรียนเรื่องรูปก็มีรูปปรากฏเพื่อทั้งหมดเนี่ยค่ะจะได้เป็นสังขารขันธ์นะคะที่จะเจริญขึ้นและก็ทำให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงๆได้ถูกต้อง เมื่อวานนี้ก็มีข้อความในพระสูตรนะคะที่พูดถึงเรื่องขยันหมั่นเพียร ซึ่งก็น่าคิดสำหรับคนที่ผ่านพยัญชนะนั้นแล้วก็มีข้อความเหมือนกับว่าให้ขยันหมั่นเพียร สิ่งใดที่ดีค่ะพระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าทำได้หรือเปล่า พอบอกว่าให้ขยันหมั่นเพียรใครจะทำได้ ให้เป็นกุศลทุกประการใครทำได้ แต่ทั้งหมดที่ทรงแสดงเนี่ยนะคะเป็นสังขารขันธ์ซึ่งจะค่อยๆซึมแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นในการกระทำซึ่งจะทำให้การที่ได้ยินได้ฟังเหล่านั้นนะคะจะปรุงแต่งให้มีการน้อมไปในกุศลเพิ่มขึ้นแต่ไม่ใช่หมายความว่าพอได้ยินอย่างนี้เราก็ชวนกันมาขยันหมั่นเพียรและเราคิดว่าเราต้องขยันหมั่นเพียรวันนี้เราต้องทำอย่างนี้เราต้องทำอย่างนั้นนั่นคือความเป็นเรา แต่ขยันหมั่นเพียรในพระสูตรในพระวินัยและทรงแสดงพระอภิธรรมไว้ว่าอย่างไร ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นสภาพธรรมะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่ไตร่ตรองนะก็จะรู้ว่าทรงแสดงให้ละอกุศล แล้วเจริญกุศล แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะคะใครละอกุศลแล้วใครเจริญกุศลและใครขยันที่จะเจริญกุศล ไม่ใช่เป็นเรื่องให้แต่ละคนไปทำด้วยความเป็นตัวตนแต่ให้รู้ความเป็นจริงในเหตุและในผลซึ่งเมื่อมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะก็จะปรุงแต่งให้เป็นความเพียรในกุศลโดยที่ไม่ใช่ตัวเราไปเพียร แต่ความเพียรในกุศลเนี่ยค่ะจะเกิดขึ้น อย่างวันนี้แต่ละท่านตื่นมาก็คงจะเพียรในกุศลพอสมควรใช่ไหมคะ กับฟังธรรมะ แล้วก็ทำหลายๆอย่างนั่นก็คือความเพียรซึ่งจากการที่ได้ฟังก็จะเป็นสังขารขันธ์ปรุงแต่งให้ค่อยๆเกิดให้ค่อยๆเป็นไป แต่ไม่ใช่ว่าพอได้ยินอย่างนี้ก็นี่ยังไงพระไตรปิฎกบอกว่าเพียรก็เลยต้องมาเพียรกันใหญ่ อันนั้นก็เพียรด้วยความเป็นตัวตน
สักครู่ท่านอาจารย์ท่านก็กล่าวแล้วนะครับว่า แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงสรรเสริญกุศลธรรมทั้งหลาย แล้วก็ตรัสให้ ละอกุศล กุศลควรเจริญอกุศลควรละ แต่ไม่ใช่ด้วยตัวตน เพราะถ้ามีตัวตนที่คิดว่าจะต้องทำกุศล จะต้องทำการละอกุศล ขณะนั้นก็เป็นตัวตน ขณะนั้นก็เป็นอกุศลซะแล้ว เราก็ไม่รู้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ขณะนั้นก็ไม่ใช่ปัญญานะครับ ก็ไม่มีทางที่จะ ละคลาย ในอกุศลหรือว่าเจริญกุศลได้เลย แต่ต้องมีความเข้าใจถูกโดยเฉพาะความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะ
ก็ขอกล่าวนิดนึงนะคะขณะนี้ค่ะขณะใดที่อกุศลจิตเกิดขณะนั้นเป็นกามาวจระจิต จะเป็นระดับของจิตที่สูงกว่านี้ไม่ได้เลยจะเป็นรูปาวจระจิตอรูปาวจระจิตหรือโลกุตระจิตไม่ได้ แต่เวลาที่กุศลเกิดในขณะนี้ก็ต้องทราบอีกนะคะเป็นเพียงกามาวจระกุศล กุศลที่ยังเป็นไปทางตาหูจมูกลิ้นกายในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เมื่อได้ศึกษาเข้าใจแล้วก็เริ่มเข้าใจขึ้นนะคะขณะนี้เพียรหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ค่ะกำลังเพียรหรือเปล่า เพียรค่ะไม่ใช่เราด้วย ใช่ไหมคะแต่ขณะใดที่ฟังธรรมะขณะนั้นเป็นกุศลจิตนะคะแล้วก็มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นถ้าศึกษาเข้าใจแล้วไม่ใช่เราไปทำความเพียรต่างหาก และความเพียรอันนี้ที่เราเพียรฟังขณะนี้นะคะเพียรมาแล้วก็ฟังเนี่ยมาจากไหน ถ้าไม่มีการเคยฟังมาก่อน ว่าพระธรรมที่ทรงแสดงไว้นะคะก็เป็นขณะที่กำลังปรากฏในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินอย่างนี้แล้วนะคะก็รู้ว่ายังไม่ได้ประจักษ์ความจริงอย่างนี้ก็เพียรต่อไปที่จะได้เข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นนะคะโดยไม่ใช่ตัวเราที่ตั้งหน้าตั้งตาคิดว่าจะต้องทำความเพียรแต่มีความเข้าใจถูกต้องว่าทุกขณะเนี่ยค่ะ แล้วแต่ว่าเพียรนั้นจะเพียรทางกุศลหรือว่าเพียรทางอกุศล โดยที่ว่าไม่มีเราแต่ว่ามีสภาพธรรมะที่อาศัยการปรุงแต่งจากการเข้าใจนะคะก็เป็นปัจจัยให้ความเพียรเกิดขึ้นบ่อยๆและเป็นไปบ่อยๆในทางกุศลด้วย ให้เข้าใจจริงๆว่าการศึกษาธรรมะเพื่อเข้าใจถูกต้องว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา
ยังมีความเป็นเราอยู่นั่นคืออกุศลใช่ไหม
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราลืมไม่ได้เลยว่าสัพเพธัมมาอนัตตา ไม่ว่าจะเป็นสภาพธรรมะใดนะครับรูปไม่รู้อะไรเลย รูปก็เป็นอนัตตา เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย จิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นกุศลชาติอกุศลชาติวิบากชาติหรือกิริยาชาติก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้น จิตและเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยฮะก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แม้ในขณะที่ให้ทานนะฮะหรือในขณะที่เป็นอกุศลโลภะโทสะโมหะ ขณะนั้นก็เป็นเพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวตน
เราเนี่ยก็เป็นผู้ที่ติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้น จิตของเรานะคะก็ข้องเกี่ยวแล้วก็อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสนะคะ จึงเป็นจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในกามภูมิ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ไม่ว่าจะเจริญกุศลถึงระดับใดก็ตามนะคะ ก็ยังคงติดข้องอยู่ในรูปเสียง ก็จึงจะเกิดอยู่ในภูมิที่เป็น กามาวจรภูมิ แล้วก็เกิดได้ในสวรรค์นะคะ ยังไม่ไปถึงขั้นพรหม เพราะว่าไม่ได้เจริญความสงบ ในอย่างอื่นนะคะ ก็จะเกิดได้ สูงสุดก็คือสวรรค์ค่ะ
ครับก็ขอสนทนาด้วยคำถาม คือขอถามว่าถ้าเข้าใจเรื่องระดับของภูมิของจิตนะคะว่ามี4ขั้น คือขั้นต่ำสุดได้กับจิตที่เป็นไปในรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้นนะคะส่วนจิตที่สูงกว่านั้นหมายความว่าพ้นจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมีความสงบที่พ้นจากความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะถึงขั้นระดับของอัปปนาสมาธิแนบแน่นในอารมณ์เป็นฌานจิตซึ่งไม่ง่ายเลยนะคะต้องยากมากกว่าเราจะค่อยๆละความติดข้องในระดับที่สงบ แม้ว่ายังไม่รู้ว่าลักษณะนั้นเป็นนามธรรมหรือรูปธรรม เมื่อเป็นรูปฌานจิตก็เป็นจิตอีกระดับหนึ่งไม่ใช่กามาวจระจิตแล้วเพราะสงบถึงระดับนั้นแล้วก็ภูมิที่สูงกว่านั้นอีกก็คืออรูปาวจระจิตสงบยิ่งกว่า จิตระดับขั้นรูปาวจระเพราะเหตุว่าไม่มีรูปเป็นอารมณ์ ที่สงบประณีตที่สุดก็คือโลกุตระจิตซึ่งมีนิพพานเป็นอารมณ์ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยังเป็นไปในโลกนะคะ ก็ขอถามว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะมีกามาวจระจิตไหมคะ คุณอ้อมคะ มีนะคะคือต้องมีความมั่นใจจริงๆค่ะเราศึกษาร่วมกันนะคะเพื่อที่จะมีความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็ถ้ามีการสนทนากันในเรื่องของการถามให้คิดก็จะทำให้เราเข้าใจว่าเราเข้าใจถูกระดับไหน ทำไมว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีกามาวจระจิต ต้องมีเหตุผลด้วยนะคะ
เพราะพระพุทธเจ้าก็ยังเห็นยังได้ยินอยู่ค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะทีนี้รูปประพรหม ไม่ใช่ในกามาวจระภูมินะคะเพราะว่ากามาวจระภูมิที่เกิดของผู้ที่ยังเป็นไปในกามคือกามภูมิจะมีอยู่ทั้งหมด11ภูมิ เป็นอบายภูมิ4นรก1เปรต1อสุรกาย1เดรัจฉาน1นี่เป็นอบายภูมิเป็นผลของอกุศลกรรม ต้องมีกามาวจรจิตแน่นอนนะคะพวกนี้มนุษย์1และในสวรรค์6ชั้น สำหรับอบายภูมิ4เป็นทุคติสำหรับสุคติภูมิเนี่ยค่ะที่เป็นกามาวจระมี7นะคะคือมนุษย์1สวรรค์6มีกามาวจระจิตไหมคะ
มีค่ะ
มีแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดเป็นรูปประพรหมบุคคลในรูปประพรหมภูมินะคะ มีกามาวจระจิตไหมคะ ค่ะ ตาไม่บอดหูไม่หนวก มีรูปก็ยังเห็นยังได้ยินอยู่ แต่ว่าไม่มีความติดข้องในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นพรหมไม่มีฆานปสาทะ ไม่มีชิวหาปสาทะ ไม่มีกายปสาทะ สบายไหมคะ หรือไม่เอา
สบายค่ะแต่ไปไม่ถึงค่ะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นรูปประพรหมมีกามาวจระจิตไหมคะ
มีค่ะ
ถึงอรูปประพรหมภูมิ มีกามาวจระจิตไหมคะ
มีค่ะ
มีท่านผู้ใดจะให้เหตุผลไหมคะว่าแม้อรูปประพรหมภูมิเป็นอรูปประพรหมบุคคลนะคะ ไม่มีรูปเลย ไม่มีตา ไม่มีหู ไม่มีจมูก ไม่มีลิ้น ไม่มีกายเลย แล้วมีกามาวจระจิตไหม
ยังมีใจค่ะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีมโนทวาราวชนะจิต ซึ่งไม่ว่าจะเกิดที่ไหนก็ตามนะคะ ไม่ใช่รูปาวจระจิต ไม่ใช่อรูปาวจระจิต ไม่ใช่โลกุตระจิต เพราะฉะนั้นมโนทวาราวจระจิตก็เป็นกามาวจระจิต เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเรื่องจิตนะคะ ซึ่ง มีระดับขั้นต่างๆกัน โดยความถูกต้อง ไม่ใช่ว่าพอเกิดเป็นอรูปพรหมมโนทวาราวชนะจิตของอรูปพรหมก็เลยกลายเป็นอรูปาวจระจิตไม่ได้เลยนะคะ จิตที่เกิดแล้วเนี่ยค่ะ โดยชาติเป็นอะไร โดยภูมิเป็นอะไร เปลี่ยนไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่เราพูดถึงสถานที่ที่เกิด กับสภาพของจิตต่างกัน จิตนั้นจะเกิดที่ไหนก็ตามแต่นะคะ เราไม่คำนึงถึงสถานที่ เวลาที่เราพูดถึงภูมิระดับขั้นของจิตนะคะ เราจะต้องคิดถึงลักษณะหรือฐานะหรือภาวะหรือภูมิของจิตนั้นว่าเป็นจิตระดับไหน ถ้าเป็นจิตที่เป็นกามาวจระจิต จะเกิดที่ไหนก็ต้องเป็นกามาวจระจิต ถ้าเป็นรูปาวจระจิตนะคะ จะเกิดที่ไหนในโลกมนุษย์ หรือว่าในสวรรค์ รูปาวจระจิตก็เป็นรูปาวจระจิต จะเปลี่ยนสภาพของจิตระดับนั้นให้เป็นกามาวจระจิตไม่ได้ นี่คือการเข้าใจเรื่องภูมิของจิตนะคะ ที่จะต้องเข้าใจเป็นพื้นฐานว่าถ้าจะศึกษาเรื่องจิตนะคะ ก็จะต้องรู้เรื่องชาติของจิต แล้วก็ต้องรู้เรื่องภูมิของจิตด้วย มิฉะนั้นก็จะสับสนในเรื่องความเข้าใจได้
เรียนถามท่านอาจารย์ครับ จากการศึกษาก็ทราบเรื่องภูมิทั้งสี่ นั้นในภูมิสามเบื้องบนคือรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิแล้วก็โลกุตระภูมิเป็นภูมิของจิตเนี่ย ภูมิของจิตทั้งสามจะเกิดได้ก็ต้องอาศัยการเจริญ กามาวจรจิตคือมหากุศลญาณสัมปยุตสี่การรู้เช่นนี้มีประโยชน์อะไร
มีประโยชน์มากนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสำหรับจิตประเภทกามาวจระจิตที่ยังเป็นขั้นกามภูมิ สามารถที่จะ สูงสุดถึงได้ระดับไหน อกุศลจิตทุกประเภท โลภะมูลจิตโทสะมูลจิตโมหะมูลจิต เป็นรูปาวจระภูมิได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้แต่สำหรับรูปพรหมบุคคลมีอกุศลจิตได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นอกุศลจิตไม่ว่าจะเกิดในสวรรค์หรือว่าในพรหมภูมิก็เป็นกามาวจระจิต ไม่เปลี่ยนสภาพไปเลย ยังคงเป็นกามาวจระจิตอยู่ นี่พูดถึงอกุศลไม่ว่าจะเกิดที่ไหนก็ตามก็เป็นกามาวจระจิต ทีนี้ถ้าพูดถึงกุศลซึ่งขณะนี้ค่ะก็เป็นกุศลระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นกุศลที่เป็นกามาวจระกุศลกุศลที่เป็นไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะที่ยังไม่ถึงขั้นความสงบของขั้นฌานจิตเลย จะเป็นไปสูงสุดได้แค่ไหน สำหรับกามาวจระกุศลเนี่ยค่ะ เบื้องต้นเป็นไปในทาน การให้ สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่น เป็นกุศลระดับกามาวจระนะคะคือกามาวจรจิต เพราะเหตุว่าขณะนั้นไม่ใช่ฌานจิตไม่ใช่ความสงบที่มั่นคงจนกระทั่งถึงขั้นอัปปนา เพราะฉะนั้น ทานกุศลนะคะก็เป็นกามาวจระกุศล เกิดขึ้นขณะไหนก็คือโดยฐานะก็คือกามาวจระจิต ในขณะที่ รักษาศีลหรือเป็นไปในศีลทางกายทางวาจามีการวิรัติทุจริตหรือว่ามีการกระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ขณะนั้นก็เป็นความประพฤติที่เป็นศีลทางกายทางวาจา ก็เป็นกามาวจระจิตแม้ว่าจะสูงขึ้นมาระดับศีล หรือแม้ในขณะที่กำลังฟังธรรมะ เพื่อที่จะได้เข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ก็เป็นกามาวจระจิตเป็นกามาวจระกุศลกุศลนี้ก็ยังเป็นระดับของกามาวจรหรือในขั้นที่ อบรมเจริญความสงบ ก่อนการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีผู้ที่อบรมเจริญความสงบนะคะก่อนที่ฌานจิตจะเกิด กามาวจระกุศลก็เกิด ถ้ากามาวจระกุศลไม่เกิดสงบขึ้นสงบขึ้นสงบขึ้นนะคะก็จะเปลี่ยนจากกามาวจระกุศลถึงระดับของอัปปนาสมาธิไม่ได้ เพราะว่ามีความสงบ ขั้นที่เริ่มสงบขึ้นก็เป็นกามาวจระจิตถึงขั้นอุปจารสมาธิใกล้ต่อการที่จะเป็นฌานจิตก็ยังเป็นกามาวจระจิต ต่อเมื่อใดเป็นขณะที่เป็นอัปปนาสมาธิแนบแน่นในอารมณ์นั้นทางมโนทวาร ขณะนั้นนะคะจึงจะเป็นรูปาวจระจิต ซึ่งก็จะมีระดับขั้นด้วยว่าความสงบนั้นก็จะเพิ่มจากปฐมฌานใช้คำว่าฌานสำหรับอัปปนาสมาธินะคะ จากปฐมฌานเป็นทุติยฌานเป็นตติยฌานเป็นจตุตถฌานเป็นปัญจมฌาน พวกนี้ไม่ใช่กามาวจระจิต เพราะฉะนั้นถ้าถึงอัปปนาสมาธิจึงไม่ใช่กามาวจระจิต สำหรับการอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมซึ่งไม่ใช่เป็นการอบรมเจริญความสงบนะคะแต่ลักษณะที่สติสัมปชัญญะเกิดรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏก็เป็นกามาวจระจิต ไม่ใช่โลกุตระจิต ตราบใดที่ยังไม่ใช่ขณะจิตที่มีนิพพานเป็นอารมณ์แล้วดับกิเลส ขณะนั้นจะไม่ใช่โลกุตระจิต เพราะฉะนั้นกุศลที่จะเจริญที่เป็นกามาวจระกุศลเนี่ยค่ะก็เจริญได้นะคะจากทานศีลภาวนาคือสมถภาวนาที่ยังไม่ถึงอัปปนาสมาธิและวิปัสสนาภาวนาที่ยังไม่ถึงโลกุตระจิต เป็นไงคะ เหน็ดเหนื่อยหรือเปล่าคะ ธรรมะเป็นเรื่องเบาสบายนะคะก็เป็นเรื่องที่เป็นปกติแล้วก็มีความเข้าใจขึ้นถ้ามีความเข้าใจถูกเราก็รู้ตามความเป็นจริง